สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เรากลับมาเล่นนะฮะ Anime Adventure นะ หลังจากที่เขากลับมาแล้วเมื่อวานนี้ เราก็มาลุยกันเลย ทำไม่ได้แล้วเล่นไง เหรอ ความตังปะ อ๋อ ใช่ 2,500 800จำไม่ได้แล้วตัวไหนเป็นเล่นอะไรเนี่ย อันนี้ damage ใช่ไหม อ๋อ อ๋อ รู้ละตัวนี้ตัวอะไร ลืม ยอดฮะ ลืมหมดแล้วครับ ลืมหมดเลย ใครยังไม่ลืมบ้าง ยกมือขึ้น ต้องไปศึกษาไหมเหรอลืมหมดเลย นานจัด มันมีฟาร์มเงินตัวนี้ ไอดอลโอชิ โอชิโอชิ มา ไม่มีอัน เกมอื่นไม่มีอย่างเงี้ยดูดิ ดูน้องเต้นเลย โคตรเท่เลย ถ้ามีตัวใหม่เข้ามาก็น่าจะ เจ๋งกว่านี้นะ Hammerhead Shake Emperor damage ไม่ได้เลย ต้องเจอนี่ฮะ ครับ เหรอ อาตาคุริ มี ตัดไปครับวางคู่เลยฮะ ขอวางบ้างเจอ6ตังค์ไม่พอนะ วันนี้จริงไอ้นั่นอย่างเดียวเนาะ จำไม่ได้แล้วเนี่ย ปรับ อ่ะเอาบูมาก่อน เป็นบูบี้ <laughs> ยังไม่พอ เห็นชุดด้วยน่ารักดีนะ จัดไป พอได้2ตัวป่ะ ครับ ไม่มีเหรอ เหมือนให้มีอยู่นะชาร์กไอ้นั่นอะชาร์กเอ็มไพเลอร์ อ๋อนี่ด่านธรรมดาเองอะ จัดไป น้องยังไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ ตังค์ไม่พอ อ่ะบูมาก ยังจำไม่ได้เหมือนกัน เอามาใหม่ก็เล่นเลยจ้า อ่ะถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน โคตรเท่ ตัวเราอัพเต็มยังเนี่ย ขาดอีก นิดนึง เวทที่3แล้ว Hero of Hero ใช่ป่ะชื่ออะไรนะ Golden King อัพไปจ้า Lord of Hero จัดไป secret 2ตัว จริงน้อยน้อยไปเปล่า ฮะ เปล่า จริงมี2ตัวนะ ใช่ ตัวเดียวกันดิตัวหัวกะโหลกมีป่ะ แล้วก็ Golden Knight Golden King เสร็จแล้วครับ เท่าไหร่ อ้าวจบ รีวิวจะร้อยกันหมดเลยเนี่ย อ่ะโอเคเอส ได้ของมา Return to Lobby แคนเหรอ เดี๋ยวไปขอพี่ดักวันเข้า ครับ ลู อ๋อตินมีโพไซดอน ยังไม่มีเลย ชื่ออะไรอ่ะ X Y off ตัวไหน ตอนนี้ player โอเค ออกัส อากามุ ซีบอน เวโก้วิสตา อี เวกุ เวโก้เหมือนกัน <laughs> ตลก secret มี3ตัว ตัวอ่อนตัวหนึ่งอะ secret เอลี่ แป๊บนึงแป๊บนึง เกม นี่ตัวนี้ไง อย่าผิดอันฟินิชเนี่ยตัวนี้ มีแค่นี้ตัวที่ใช้ได้
ตอนเอลชีเวล100แล้ว
ใช่
ยังไม่เวล100เลยตอนนี้เวล90เนี่ย
ที่ไม่ค่อยได้เล่นไง เกมยังไม่ได้ ได้อะไรเนี่ยดูสิ
อันนี้
20
อันเท่าไหร่
ตัวอะไรไม่รู้อะ น่าสนใจน่าสนใจ
ไม่รู้ กากสีเขียงดีวีด จริงปะ
ใช่เดี๋ยวมันก็ได้ไง สะสมไป
ผมทำไมไม่เคยต่อ
เย้ กลับมาแล้วโอเคอย่าลืมกดเข้าไปเล่นกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า